ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเก Florence Room ค่ะวันนี้เกจะมาแต่งหน้าด้วยการตั้งชื่อลุคว่า Howtoแต่งหน้าแซ่บๆประกายวิบวับวิงวิงนะคะด้วยเครื่องสำอางที่ราคาไม่แพงนะคะเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเริ่มต้นนะคะเกจะใช้ตัวนี้เลย Primer ของ L'Oreal นะคะ เนื่องจากลุควันนี้เนี่ยก็บอกอยู่แล้ววิบวับวิงวิงอะค่ะเราจะต้องเน้นหน้าให้แบบมี ออร่านี่ออร่าแล้วก็สว่างไสวนะคะต่อมา step ต่อไป ที่จะใช้วันนี้นะคะตัวนี้เลย L'Oreal Lucent Magic บี บี Cream นะ เป็นการเต็มผิวนะคะให้เพิ่มความออร่าเพิ่มความสว่างนะคะ รองพื้นกันอันนี้นะคะเป็นของ Wet n Wild ชื่อรุ่นว่าอะไรเนี่ย Cream Foundation แต่เดี๋ยวเราจะมาใช้ฟองน้ำทีหลัง เห็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เกจะใช้กับฟองน้ำเนี่ยเกเอาไปชุบน้ำมานะคะเป็นของโชว์มันจะทำให้ เนื้อรองพื้นซึมยิ่งขึ้นอะค่ะ เนียนกลืนไปกับผิวเลย คือวันก่อนเนี่ยเกใช้ฟองน้ำตัวนี้เอาไปชุบน้ำนะกับรองพื้นของ Estee Lauder Double Wear เฮ้ยหน้าเนียนมากหน้าเนียนเวอร์มากอะ นะเราจะมา เช็คความเรียบร้อยกันว่าที่หน้าเนี่ยมันมีรอยดำอะไรที่ยังคงเห็นอยู่ก็เห็นอยู่ใช่ไหมคะว่าเกมีรอยสิวตรงคางอยู่ก็เกจะใช้ตัวนี้เลย ที่เป็นของ Wet n Wild นะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์เกจะใช้ตัวสีนี้เลยที่เข้มๆเนี่ยค่ะ สีเนื้อ cover ไป ไอ้ตรงรอยที่ มันเป็นรอยสิวอะค่ะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำกดทับอีกทีหนึ่ง ต่อมานะเราจะมาทาแป้งกันตัวนี้นะคะเกใช้ของ Wet n Wild Cover All นะคะ Press Powder กับแป้ง Real Technique นะคะ Powder Brush ทีนี้เนี่ยตอนที่เกทาแป้งลงไปเนี่ยเกจะเว้นตรงนี้นะคะไม่ตรงเว้นเว้นตรงรอบดวงตาไม่ให้ทาแป้งรู้ไหมทำไมเพราะว่าวันนี้เราจะแต่งตากันแบบค่อนข้างที่จะแบบเยอะเลยแล้วคราวนี้เกคิดว่า สีของอายแชโดว์เนี่ยมันตกแน่นอน ก็เลยจะเว้นบริเวณ ตรงขอบตาไว้นะคะเราจะทาคอนซีลเลอร์ทับที่หลังค่ะต่อมานะจ๊ะเราจะมาแต่งตากันวันนี้เกจะเขียนคิ้วที่หลังเลย เริ่มต้นนี่นะเกจะใช้ palette ตัวนี้นะคะของ Wet n Wild ชื่อรหัสคือ อี สามเก้าสามหนึ่ง นะ วันนี้เราจะแหวกแนวหลายอย่างนะคือเราจะมาเขียนคิ้วที่หลัง ใช้กับแปรงเนี่ยที่เขาให้มาในนี้เลยนะ ที่เขียนว่าคือ palette อันนี้จะใช้ง่ายเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเขาเขียนไว้เลยว่าอันนี้ทาเป็น base อันนี้ตรง eyelid อันนี้ตรง crease ตรงนี้ brow bone อะไรแบบนี้มันจะแบบใช้ง่ายมากค่ะเพราะว่าเขาบอกมาแล้วเราก็เริ่มต้นด้วยการทา base ทั้งตาเลยสี อ่อนนี้นะ ทั้งตาไปเลย ตามที่เขาบอกเป็น base ไปก่อน ทีนี้ต่อมาเนี่ย สีนี้เลยที่เขียนว่า brow bone นี่นะ brow bone ไปเลยใต้คิ้ว ต่อมานะเราจะมาทา eyelid กันก็ใช้แปรงอันเนี้ย กับสีชมพูที่เขาเขียนไว้อยู่แล้วว่า eyelid นี่ไงเขามีบอกไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต่งเสร็จแล้วมันจะ วิ่งวับ จริงหรือเปล่านะคะ ตกใจนะ ทีนี้เราก็ใช้กับแปรง แม็ก สองสองสี่นะ ในการให้มัน ฟุ้งๆอะค่ะ แล้ว step ต่อไปเขียนไว้เลยตัวนี้ crease ก็คือเบ้าตา ใช้แปรงนี้เลยนะสองสองสี่โอ้ต้องเคาะดีๆนะเพราะสีมันเข้มมากเลยอะค่ะเดี๋ยวมันจะตกแต่อันนี้ไม่เป็นไรเพราะเราเดี๋ยวเรามาแก้ด้วยการใช้คอนซีลเลอร์ นี่นะเขาเขียนไว้แล้วว่า crease นะ เกจะคัดไม่เยอะค่ะเพราะว่าเกกลัวมันจะแบบ เข้มจนเกินไป ต่อมาใน palette เดียวกันเลยเขาให้เขียนว่า Definer มันจะออกสีม่วงๆสีเนี้ยค่ะเพราะว่าใน palette เนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ง่ายเพราะว่าเขาจะมีการบอกเลยว่าเบอร์หนึ่งทาตรงไหนเบอร์สองทาตรงไหนแล้วเบอร์สามทาตรงไหนเบอร์สี่ทาตรงไหนและเบอร์ห้าทาตรงไหนนะคะเพราะมันมีห้าสีทีต่อมาก็เป็นสี ที่บอกไปก็คือสีนี้นะคะ Definer สีม่วงใช้กับแปรงที่เขาให้มาเลย เพราะนะคะ มันจะออกสีม่วงๆอ่ะเนาะ ระวังนิดนึงนะเพราะถ้าในกรณีมันเลอะมากเนี่ย เดี๋ยวเรา ใช้ cotton bud เก็บรายละเอียดทีหลังได้มันก็จะเป็นแบบม่วงๆอย่างนี้เห็นไหมคะ ต่อมาเนี่ยเกจะใช้แปรงของ แม็ก ขอโทษด้วยสีมันเลือนไปไม่แน่ใจว่า แม็ก สองหนึ่งสามค่ะเขาเรียกว่า Smart Brush มันจะเป็นแบบแบนๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช้กับสี ที่คัดเบ้า เลย หางตา แค่ตรงนี้พอครึ่งตาพอนะคะ
내가 제일 잘 나가.
내가 제일 잘
inner
내가 제일 잘
ขอบตาล่าง
내가 제일 잘 나가
ก็ดัดขนตา มานะคะเราจะมาปัดมาสคาร่ากันวันนี้นะคะ เกใช้ของ Wet and Wild Mega Volume Mascara นะคะ บนล่าง ตอนนี้มันตามันจะดูเยอะแต่อยากให้ดูตอนจบว่าแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะตาล่างขอสองรอบ แล้วเดี๋ยวเกขออนุญาตไปติดขนตาปลอมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะถ้าขนตาเกสะพรึงไหมเกใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นขนตาขนมิงนะคะ ของขนตาเนี่ยจะนุ่มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำมาจากขนมิงนะคะ ทีนี้นี่เกเห็นเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ไออายแชโดว์เนี่ยมันทาแล้วมันดูแบบ มันสีมันยังไม่ค่อย work ยังคือมันยังไม่ค่อยเด่นตรงช่วงหัวตา เกก็เลยกลับมาใช้แท่งเดิมเลยแท่งนี้นะคะของ Essence เขียนหัวตาให้มันแบบให้มันสว่างกว่านี้นิดนึงอะค่ะ ดูกันดีกว่าค่ะ วันนี้เกใช้ของ Mistine สีน้ำตาลเข้มนะ สาม ดี ก็ใช้ตรงด้ามดินสอก่อน วาดไปตามโคมคิ้ว
내가 제일 잘 나가
แล้วก็ถมตรงหางให้เต็ม
내가 제일 잘
แล้วก็ใช้ตรงเนื้อ shadow นะ
내가 제일 잘 나가 제, 제, 제일 잘 나가
ก็ปัดตรงด้ามที่เป็นมัสคาร่านะ เนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า โอ้ยรกมากเลย ตอนแรกเกกะว่าเกเนี่ยจะแต่งตาก่อนแล้วค่อยมาลงรองพื้นที่หลัง เดี๋ยวเกกลัวเพื่อนๆจะงงๆ เพราะว่าเกรู้อยู่แล้วว่าเนื้อ shadow เนี่ยคือ มันต้องตกลงมาที่ที่ข้างล่างแน่ๆ แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งคือถึงลงไปแล้วก็เอา loose powder มาไว้ตรงนี้เยอะๆก็ได้ แต่เนื่องจากว่าเกไม่มี loose powder ที่ราคาประหยัดนะคะ เกมีแต่แป้ง pressed powder มันก็เลยเดี๋ยวไม่ตรงคอนเซ็ปต์ เลยเอา cotton bud เนี่ยมาทำความสะอาด ก็ใช้ไอ้ตัวแรกตอนแรกเลยเนี่ย คอนซีลเลอร์ เกจะใช้สีนี้นะ จะเขียนว่าอ่า brighten ก็คือมันจะทำให้สว่างค่ะ ใช้สีนี้นะ
내가 제일 잘 나가 제, 제, 제일 잘 나가
แล้วก็ใช้ฟองน้ำโชว์เหมือนเดิมกด มันจะได้เนียนเข้าไปกับหน้า
내가 제일 잘 나가
เราก็ใช้แป้ง press powder ที่เราใช้ในตอนแรกนะมาทับแบบเบาๆอีกทีนึง
잘 나가
เบาๆพอนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็น คราบ ต่อมาเราจะมา contour หน้ากันตัวนี้นะคะ เป็นของ Wet and Wild Bronzer มีสารกันแดด เอส พี เอฟ สิบห้า นะ อันนี้นะ ตรงนี้ของเก เพราะว่าเกเนี่ย ไม่ contour ไม่ได้
Oh my god.
ใช้ตรงมุมนี้
좀 죽여주잖아.
เบาๆพอ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นลุคแบบ วิ้งวิ้ง แล้วก็ปัดแก้มด้วยอันนี้นะคะของ Beauty Buffet สีชมพู number two ใช้กับแปรง Real Technique เกก็จะปัดตรงนี้ให้มันขึ้นไปค่ะ ตรงโหนกแก้ม ให้มันชัดยิ่งขึ้นไป คือเกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจเรื่องโหนกแก้มเลยนะ แต่แบบเออ ช่างมันเถอะแบบก็อีกข้างหนึ่งนี่ แน่ขั้นตอนนี้ highlight shading จมูกเนาะ ใช้ของ Canmake กับแปรง Sigma E สี่สิบห้า นี่เราจะ light แค่เบาๆพอนะ ให้แค่มีมีเงาเฉยๆอะค่ะ แล้วก็สีขาว แต่ตะกี้แวบไปกินก๋วยเตี๋ยวมามาทำต่อแล้ว ทีนี้ต่อมานะจ๊ะ ขั้นตอนอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยลิปสติก วันนี้นะ ถูกและดีลิปสติก Wet and Wild นะคะ สีนี้คือสี อี เก้าหกเจ็ด นะคะ Draw House Pink สีชมพู ทาที่ริมฝีปากเลย ไม่จบค่ะ อีกอันนึง อันนี้นะ เป็นเกจะสร้างมิติให้กับปากนะคะ มันเป็น multi purpose นะคะ ใช้เขียนตาก็ได้ แล้วก็ใช้วาดกรอบรอบปากก็ได้ให้ปากมันลอยๆขึ้นมานะคะ ของ Model Prefer เป็นของร้าน Drugstore ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วก็บนปากบนริมฝีปากนะคะ โอ้คมชัด แล้วต่อมาขั้นตอนสุดท้ายเลย เพราะว่ามันเป็นประกายวิบวับวิ้งวิ้งนะคะไอแปรงที่เราใช้ contour เมื่อกี้เนี่ย เกกลัวว่ามันจะมีสีน้ำตาลติด เราก็ clean ที่หลังมือ เกจะใช้ตัวนี้เลยค่ะ มันเป็นอ่า Illuminating Powder Mega Glow นะคะของ Wet n Wild สีนี้เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพู อี สามสี่ห้า คือเกจะเพิ่มมิติให้กับหน้านะคะ ให้เป็นแบบวิบวับนี้วนๆ ให้ทั่วหน้าเลย
Oh my god. 누가 봐도 내가 좀 죽여주잖아.
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Howto นะคะ แต่งหน้าแซ่บๆนะคะ ประกายวิบวับนะคะ วิงวิงด้วยเครื่องสำอางที่ราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเกจะให้ดูใกล้ๆเลย เห็นไหมคะ คือ อย่างที่บอกไปในตอนที่ทำคลิปเนี่ยคือต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากสีอายแชโดว์เนี่ยมันจะชอบตกมาบริเวณตรงนี้ก็คือมีวิธีแก้ลงรองพื้นไปแล้วเราก็เอา loose powder เนี่ยมาแปะตรงนี้เยอะๆๆๆแล้วเราก็ค่อยปัดทำความสะอาดทีหลังหรือเราจะเลือกที่จะแต่งตาก่อนก็ได้เราค่อยมาลงรองพื้นทีหลังก็ได้หรือเราจะลงรองพื้นแล้วเอามาเก็บคอนซีลเลอร์ตอนหลังก็ได้นะคะทาปากลิปสติกสีชมพูลิปสติกสีนี้สวยมากเลยอ่ะมันจะออกแบบชมพูม่วงๆนิดๆอะค่ะแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ Face Look One Day สีเทา แล้วก็ม้วนผมนะคะ ท้ายสุดนี้นะคะเกขอฝากลุคนี้ Howtoแต่งหน้าแซ่บๆนะคะประกายวิบวับวิ้งๆนะคะด้วยเครื่องสำอางที่ราคาไม่แพงกับเพื่อนๆด้วยนะคะถ้าเกทำอะไรติดขัดประการใดนะคะเกขออภัยล่วงหน้านะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วเจอกันค่ะ